เราจะทำให้สภานิติบัญญัตินั้นกลับมามีตัวตนและศักดิ์ศรีโดยที่ไม่อยู่ใต้อานัตของฝ่ายบริหาร
ผมคิดว่าใจความสำคัญของการทำหน้าที่ของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติหลักก็คือความเป็นกลาง
นอกจากนั้นเรายังคิดถึงการที่จะแปลกฎหมายที่ผ่านมติในวาระสามของสภาผู้แทนราษฎรและมีการบังคับใช้แล้วนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเป็น Smart Parliament และสามารถยกระดับของเราในการเรียนรู้
ผมมั่นใจว่าผมจะรักษาเกียรติภูมิและหน้าตาของรัฐสภาสภานิติบัญญัติของเราให้เป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือของประชาชน
เราจะทำให้สภานิติบัญญัตินั้นกลับมามีตัวตนและศักดิ์ศรีโดยที่ไม่อยู่ใต้อานัตของฝ่ายบริหาร สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ คือกระบวนการตรวจสอบนิติบัญญัติที่ประชาชนสื่อมวลชน และเพื่อนสมาชิกจะสามารถติดตามกระบวนการของการผ่านร่างกฎหมายต่างๆได้อย่าง โปร่งใส ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถทำให้ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับกฎหมายฉบับต่างๆนั้นสามารถที่จะติดตามกฎหมายได้ เพราะนี่คืออำนาจที่พวกเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย นอกจากนั้นเรายังคิดถึงการที่จะแปล กฎหมายที่ผ่าน มติในวาระสามของสภาผู้แทนราษฎร และมีการบังคับใช้แล้วนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเป็น Smart Parliament และสามารถยกระดับของเราในการเรียนรู้ร่วมกับอาเซียนและประชาคมโลกได้ เรายังคิดถึงการที่เราจะมีความร่วมมือในเวทีรัฐสภาระหว่างประเทศอีกหลายด้าน โดยเฉพาะการเสริมสร้างบทบาทความเท่าเทียมกันของสมาชิกที่เป็นความหลากหลายทางเพศ สมาชิกที่เป็น ยูธนะครับคนที่อายุต่ำกว่า สามสิบ ให้มีบทบาทในการขับเคลื่อนสภาอย่างเข้มแข็ง และแน่นอนคือบทบาทของสตรีที่จะต้องได้รับการส่งเสริมให้มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นสิ่งที่ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยที่ไม่ใช่แค่เลือกตัวแทนของเขาเข้ามาทำงานที่สภาแห่งนี้ แต่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นของการตรากฎหมายต่างๆจะต้องทำอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างนะครับว่าการรับฟังความคิดเห็นนั้นทำไปเพียงแค่เป็นสิ่งที่ต้องทำตามระเบียบหรือไม่ แต่ด้วยการสนับสนุนและด้วยการที่ผมสามารถที่จะเสริมสร้างนะครับจะทำให้การมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการตรากฎหมายต่างๆนั้นความคิดเห็นของพวกเขาถูกสะท้อนเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ ประสบการณ์ สี่ ปีของผมที่เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน และสื่อมวลชนนะครับ ทำให้ผมเห็นชัดเจนว่าประชาชนมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเขาจะนำเสนอกฎหมายของพวกเขาเข้ามาที่สภาแห่งนี้ และด้วยสิทธิตามรัฐธรรมนูญคือการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนั้น สามารถทำได้และถูกนำมาพิจารณา นอกจากนี้นะครับ เราอยากจะเห็น การบริหารจัดการองค์กรที่มีสมรรถนะสูง ผมคิดว่าการที่เราผสานเอาประสบการณ์ของท่านประธานสภา และความ ทันสมัยและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จะมีการสนับสนุนเข้ามานั้น จะทำให้องค์กรที่เรียกว่ารัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสามารถมีขีดสมรรถนะสูง และสามารถบริการประชาชนและบริการเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย ขององค์กรและเป้าหมายของผมนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน คือการ ถ้าผมได้รับการมอบหมายจากท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมจะใช้ สี่ ปีที่มีอยู่ วางตัวให้เป็นกลางอย่างดีที่สุด และใช้ทุกความสามารถที่จะพัฒนาองค์กรนี้ให้มีขีดสมรรถนะสูง เป็นระบบราชการที่ทันสมัยตอบสนองต่อพี่น้องประชาชน และตอบสนองต่อการทำงานของเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มศักยภาพ
ผมคิดว่าใจความสำคัญของการทำหน้าที่ของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ หลักก็คือความเป็นกลาง และสิ่งที่สำคัญก็คือรักษาองค์กรของสภานิติบัญญัติ ได้เป็นสภาที่ทรงเกียรติและเป็นสภาที่ศักดิ์สิทธิ์พอ ในการที่จะออกกฎกติกากฎหมายให้กับบ้านเมือง แน่นอนครับประเทศเราเป็นนิติรัฐ คือรัฐที่ต้องบริหารด้วยกฎหมาย ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กติกาและกฎหมาย ที่นี่ครับประธาน และก็องค์ประชุมของสมาชิกทั้งหมด คือสถานที่ที่จะออกกฎกติกาของสังคมทั้งหมด ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าผมทำหน้าที่ในตำแหน่งรองประธานสภา ผมพร้อมที่จะปฏิบัติตามแนวนโยบายของประธานสภา และสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ให้ความเป็นกลางให้ความเสมอภาคกับเพื่อนสมาชิกในสภา และที่สำคัญครับผมมั่นใจว่าผมจะรักษาเกียรติภูมิและหน้าตาของรัฐสภาสภานิติบัญญัติของเราให้เป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือของประชาชน ผมให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกได้ครับว่า ผมจะวางตัวเป็นกลาง และรักษาเกียรติภูมิ ของสภาเรา ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น แน่นอนครับบางยุคสมัย ประชาชนรู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญกับสภาที่ไร้ระเบียบไร้วินัย เพราะสิ่งที่เริ่มต้นก็คือเราต้องช่วยกัน ทำส่วนนี้ของสภานะครับกลับมาสู่การมีเกียรติภูมิอย่างแท้จริง ผมให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกได้ครับว่า จะมีระยะเวลาหนึ่งปีสองปีหรือสามปีหรือกี่ปีครับในสมัยประชุมนี้ ในสมัยของสภาชุดนี้ ผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางและรักษาเกียรติภูมิของสภาไว้ให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ที่ประชุมมีมติเลือกคุณหมอปดิพัทธ์ สันติภาดา สามร้อยสิบสองคะแนนนะครับ แล้วก็ ที่ประชุมมีมติเลือกนายวิทยาแก้วภราดัย ด้วยคะแนนหนึ่งร้อยห้าคะแนน หนึ่งร้อยห้าคะแนนครับ ที่ประชุม มีมติเลือกนายปดิพัทธ์ สันติภาดา เพิ่งได้รับคะแนน ในการลงคะแนนนี้สูงสุดนะครับให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งครับ